มื้อนี้ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์มากินก๋วยเตี๋ยวเจ มังสวิรัติจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเย็นตาโฟ มีต้มยำ อยู่ศรีษะอโศกเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อร่อยและถูกมาก มีน้ำสมุนไพรขายนำเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้ยายมองสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจกับเย็นตาโฟจ้ะพี่น้อง วันนี้ยายมองสั่งปอเปี๊ยะเจด้วย พ่อใหญ่โร
Soy, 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 soy.
เจอร์เพิ่นฟ้าว กิน Eat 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 พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นฟ้าวกินจ้ะพี่น้องเพิ่นหิวเพิ่นบ่ได้พาเพิ่นยายมองลงสวนแต่เช้านะบ่ได้พาเพิ่นกินขนมปังแต่เช้า อันนี้น้ำที่เห็นคือน้ำบักตูมเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็เย็นตาโฟจ้ะพี่น้อง ชามละ30 บาท อันที่เราพี่น้อง เจ เย็นตาโฟเจ อันนั้นก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ พ่อใหญ่โรเจอร์กินคักวูบแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง พาพ่อใหญ่โรเจอร์มาเทื่อแรกนี่คือเขาแจกอาหารฟรีอยู่ในวันอันนี้เนาะวันที่5 ธันวาจ้ะพี่น้อง เทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่ก็มาซื้ออยู่นี่จ้ะพี่น้อง ทุกอย่างปลอดสารผักอยู่นี่ปลอดสาร แล้วก็ยายมองก็มาซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาซื้ออุปกรณ์อยู่นี่หมดทุกอย่างจ้ะบ่ว่าสิเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะจ้ะพี่น้องศรีษะอโศกแล้วก็สมุนไพรทุกชนิด ขาดทุนคือกำไรเนาะคอนเซปต์เพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นขายของในราคาต่ำกว่าทุนจ้ะพี่น้องตำไทยเจโรเจอร์ vegetarian
Yes,
food
vegetarian.
made from vegetarian
Vegetarian. Veg.
vegetarian <laughs> vegetarian. Do you like
I think
Do you like?
you avoided this place for some time because you didn't think I would like it. You want to go across the street where we have meat dishes and all that stuff. And I said, no, let's go here, and I like it. So now we come here more often. So
The first time I don't know you can eat
right.
vegetarian or not.
Right.
I don't know.
Yes.
When I take you come to here, oh, you say it's so delicious, you like.
Papaya salad, so delicious, so delicious. All right, papaya salad.
เพิ่นว่าอันตำไทยเจแซ่บแฮงเพิ่นว่า เขาเฮ็ดจากอีหยังบ่ได้ใส่น้ำปลา แต่ว่าแซ่บแฮงเพิ่นว่าแซ่บกว่าที่เพิ่นเคยกินตำไทยธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง
Oh my gosh. Almost lost 20 baht. I almost blew up the table. Oh my God, 20 baht.
<laughs> เฮ้ยพ่อใหญ่ตลกตกงาน
Oh my God. 20 baht.
<laughs> เบิ่งพี่น้องตำไทยเจแซ่บบ่แซ่บพ่อใหญ่โรเจอร์กินว่าซั่น
So much food.
อันนี้ลาบเผ็ดเจจ้ะพี่น้อง จานละ20 บาท อร่อยและถูกมาก โรเจอร์ mushroom delicious or not?
Yeah, it's good.
เพิ่นว่าลาบเผ็ดเจก็แซ่บคักเพิ่นว่าพี่น้อง
We have this with duck. Today is mushroom is delicious.
Yeah.
Just as good. Just as good.
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โรเจอร์กินลาบเผ็ด ถ้ามาศรีษะอโศกยายมองสิมักมาซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจ้ะพี่น้อง ตัวราคาถูกแฮง ถูกกว่าท้องตลาดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ขวดใหญ่ก็มีจ้ะพี่น้อง ขวดใหญ่ก็มีเยอะให้เลือก มาซื้อน้ำผึ้งไปเฮ็ด ใส่บักนาว ใส่ olive oil เนาะจ้ะพี่น้อง Olive oil extra virgin จ้ะพี่น้อง ถูกกว่าท้องตลาดจ้ะพี่น้อง ทุน 120 ขาย 125 ยายมองมักเอาไปเฮ็ด ใส่บักนาว ใส่น้ำผึ้งกินเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นกาแฟดีท็อกซ์เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ กาแฟดีท็อกซ์สิอยู่นี่สิมีสองยี่ห้อจ้ะพี่น้อง